เรื่องเล่าผีในโรงแรม ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีห้องพักหมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์แปด ที่ถูกปิดลงหลังจากเกิดเหตุการณ์ลึกลับเมื่อหลายปีก่อนห้องนี้เคยเป็นห้องพักสุดหรูแต่หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันกลายเป็นสถานที่ที่แขกและพนักงานต่างหลีกเลี่ยงมีแขกคนหนึ่งชื่อ คุณเอก ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มักเดินทางมาพักที่โรงแรมนี้เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด และตัดสินใจลองพักดูในคืนนั้น หลังจากเขาเข้าห้องพักเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากมุมห้องทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงและเขาเห็นเงาสีดำลอยอยู่กลางอากาศเงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ย คุณเอกพยายามวิ่งออกจากห้องแต่ประตูกลับล็อกเองเขาถูกทิ้งไว้ในความมืดจนถึงเช้าเมื่อพนักงานมาพบเขาในวันรุ่งขึ้นคุณเอกอยู่ในสภาพที่หวาดกลัวและพูดไม่เป็นภาษาเขาถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และไม่สามารถเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด ถูกปิดลงและมีคำเล่าลือว่าหากใครเข้าไปในห้องนี้หลังเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะเยาะเย้ย บางคนบอกว่าเห็นเงาสีดำลอยอยู่กลางอากาศและมีรอยขีดเขียนบนผนังว่าอย่ามาที่นี่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามีแขกคนหนึ่งแอบเข้าไปในห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด เพื่อพิสูจน์เรื่องเล่า เขาได้ยินเสียงกระซิบและเห็นเงาสีดำลอยอยู่กลางอากาศทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงและมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นเมื่อพนักงานตามเข้าไปหาก็พบว่าแขกคนนั้นหายตัวไป โดยเหลือเพียงรอยขีดเขียนบนผนังว่า เธอไม่ควรมาที่นี่จนถึงทุกวันนี้ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์แปด ยังคงถูกปิดตายและไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลยหลังพระอาทิตย์ตกดิน